สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใจหล่อมากเด็กปั๊มเก็บกระเป๋าสตางค์ในห้องน้ำได้ เปิดดูตัดสินใจโพสต์ลงเฟซบุ๊กตามหาเจ้าของทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้เพจ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพและเรื่องราวดีๆของชายหนุ่มคนหนึ่ง โดยระบุข้อความว่า ปราจีนบุรีเด็กปั๊มบางจาก ประจันตคาม ใจสะอาดเก็บกระเป๋าตังค์ได้ พร้อมเงินสดในห้องสุขาปั๊ม มอบเจ้าของปั๊มประกาศตามหาเจ้าของเพื่อมอบคืน เด็กปั๊มน้ำมันปั๊มบางจากถนนสุวรรณสอน 33 เยื้องสภ.ประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีเล่าว่า เมื่อช่วงเช้าหลังจากที่ตนมาเปลี่ยนกะเติมน้ำมัน ตนได้เข้าห้องน้ำและได้พบกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาล ซึ่งวางอยู่บนที่แขวนผ้าภายในห้องน้ำ หลังจากตนทำธุระเสร็จจึงหยิบกระเป๋าสีน้ำตาลดังกล่าวออกมาจากห้องน้ำและได้นำมามอบให้กับนายสุวิทย์ นายกเทศมนตรีตำบลประจันตคาม เจ้าของปั๊มน้ำมันดังกล่าว เพื่อติดตามหาเจ้าของกระเป๋า โดยที่ตนก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันว่า ภายในกระเป๋าสตางค์ใบนั้นมีอะไรอยู่ภายในกระเป๋าบ้าง จากนั้นตนเองก็กลับเข้ามาเติมน้ำมันตามปกติ โดยไม่ทราบมาก่อนว่าเจ้านายนำไปโพสต์ใน Facebook เพื่อตามหาเจ้าของกระเป๋าให้มารับคืน ได้ที่มินิมาร์ทภายในปั๊มบางจาก สำหรับเจ้าของกระเป๋าคือนายมานะพันธ์โยเหลาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายในกระเป๋ามีเงินสดจำนวน 2,160 บาท พร้อมบัตร ATM บัตรเครดิต และบัตรเติมน้ำมันอีกจำนวน 3 ใบ หากมีท่านใดรู้จักเจ้าของกระเป๋าใบนี้ ติดต่อขอรับคืนได้ที่มินิมาร์ทปั๊มบางจากได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ